เพลง ในช่วงเวลาที่โลกกำลังจับตามองตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดอิหร่านกลับสร้างความตื่นตะลึงให้กับเวทีระหว่างประเทศอีกครั้งด้วยการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญและไม่คาดคิดเมื่อรัฐบาลอิหร่านประกาศสั่งซื้อเครื่องบินรบอเนกประสงค์ J สิบ C จากประเทศจีนมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การลงทุนทางยุทธศาสตร์แต่นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าประเทศอิหร่านกำลังทวงคืนน่านฟ้าของตนหลังจากที่หลายปีมานี้ถูกกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรและข้อจำกัดมากมาย เครื่องบินรบ J หนึ่งศูนย์สี่ ซึ่งเป็นผลงานของเฉิงดู Aircraft Corporation คือหนึ่งใน เครื่องบินรบยุคที่ สี่จุดห้า อาร์ ที่ล้ำสมัยที่สุดของจีนโดยมีคุณสมบัติเทียบเท่าหรือเหนือกว่า เอฟ สิบหก วี ของสหรัฐอเมริกาในหลายๆด้านอิหร่านไม่ได้เลือกเครื่องบินรุ่นนี้เพียงเพราะราคาเท่านั้นแต่เพราะ J สิบ C ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของพวกเขาอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องขององค์การป้องกันประเทศความสามารถรบอากาศต่ออากาศและการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นอิหร่านได้เผชิญกับข้อจำกัดมานานหลายสบีปีตั้งแต่การปฏิวัติอิสลามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ประเทศถูกตัดขาดจากตลาดอาวุธหลักของโลกเครื่องบินรบส่วนใหญ่ที่ยังประจำการอยู่ในปัจจุบันเป็นของยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ซึ่งล้าสมัยและขาดแคลนอะไหล่การปรับปรุงกองทัพอากาศจึงไม่ใช่แค่เรื่องของยุทธศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติเมื่อมีข่าวว่าอิหร่านตัดสินใจไซนอสัญญาสั่งซื้อ J สิบ C จากจีนโลกก็เริ่มตั้งคำถามทันทีว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การแข่งขันอาวุธรูปแบบใหม่หรือไม่เพราะนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินเพียงไม่กี่ลำเพื่อทดแทนเครื่องเก่าแต่คือการสร้างฝูงบินใหม่ทั้งฝูงความสามารถของ J สิบ C ที่มาพร้อมกับเรดาร์ AESA ระบบอาวุธขั้นสูงและขีปนาวุธ PL15 ที่มีระยะยิงไกลกว่า เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ของสหรัฐอเมริกาได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการยกระดับอำนาจของอิหร่านในภูมิภาคโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากเดิมที่ตะวันตกครองเทคโนโลยีทางทหารเกือบทั้งหมดวันนี้จีนและรัสเซียกำลังกลายเป็นผู้เล่นหลักที่ประเทศอย่างอิหร่านหันไปพึ่งพาอย่างเต็มตัวการซื้อ เจ เอ สิบ จำนวนมากขนาดนี้จึงเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอิหร่านได้ลึกซึ้งขึ้นในระดับยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่หมายถึงความร่วมมือทางการทหารที่อาจส่งผลถึงความมั่นคงของทั้งภูมิภาคหลายฝ่ายมองว่าการที่อิหร่านลงทุนอย่างมหาศาลในเครื่องบินรบจีนอาจมีนัยสำคัญมากกว่าแค่การป้องกันประเทศมัน อาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีศักยภาพเช่นอิสราเอลหรือแม้แต่การตอบโต้ภัยคุกคามจากกองกำลังของสหรัฐอเมริกาในอ่าวเปอร์เซียความสามารถของ เจ สิบ ที่สามารถใช้ขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลทำให้ศัตรูต้องคิดหนักก่อนจะล้ำเส้นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจคือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางการที่อิหร่านเพิ่มศักยภาพกองทัพอากาศอย่างรวดเร็วเช่นนี้อาจกระตุ้นให้ประเทศเพื่อนบ้านเช่นซาอุดิอาระเบียหรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เร่งเพิ่มขีดความสามารถของตนเองเช่นกันเป็นไปได้ว่าเรากำลังจะได้เห็นการแข่งซื้ออาวุธอีกระลอก ในตะวันออกกลางที่แต่ละประเทศต่างต้องการเป็นผู้นำด้านพลังอำนาจทางอากาศสำหรับจีนเองนี่ถือเป็นก้าวใหญ่ในการแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธของตนพร้อมแข่งขันในตลาดโลกแม้แต่ประเทศที่เคยพึ่งพาตะวันตกก็หันมาหาจีนเป็นทางเลือกหลัก J สิบ C ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบที่ทรงพลังเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอิทธิพลที่กำลังเพิ่มขึ้นของจีนในระดับสากลการส่งออกเครื่องบินรบจำนวนมากให้กับอิหร่านช่วยตอบย้ำว่าจีนพร้อมเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศที่ถูกตะวันตกโดดเดี่ยวในแง่ขององค์การฝึกบินและบำรุงรักษาจีน ได้ตกลงที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคและทีมฝึกบินไปยังอิหร่านเพื่อช่วยให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยีใหม่เป็นไปอย่างราบรื่นนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าอิหร่านอาจสร้างโรงงานซ่อมบำรุง J หนึ่งศูนย์สี่ ภายในประเทศซึ่งจะช่วยให้สามารถดูแลฝูงบินจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องพึ่งพาจีนในระยะยาวการเคลื่อนไหว ครั้งนี้ของอิหร่านไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนดุลพลังในภูมิภาคแต่ยังอาจเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลกจากเดิมที่ถูกมองว่าเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรและไร้ศักยภาพกลับกลายเป็นประเทศที่กล้าหาญในการเผชิญหน้ากับโลกตะวันตกและเลือกทาง เดินใหม่ที่เน้นความพึ่งพาตนเองและการร่วมมือกับพันธมิตรนอกกลุ่ม เอ็น เอ ที โอ ความตึงเครียดในภูมิภาคอาจเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ในสายตาของอิหร่านนี่ คือก้าวสำคัญในการยืนยันอธิปไตยและความสามารถของตนในการควบคุมน่านฟ้าและปกป้องประชาชนความกล้าหาญในการสั่งซื้อ เจ สิบ ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเพิ่มขีดความสามารถทางทหารแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าอิหร่านจะไม่ยอมถอยอีกต่อไปอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้แน่ชัดแต่ที่แน่นอนคืออิหร่านได้ก้าวขึ้นสู่การเป็นประเทศที่มีอำนาจทางอากาศในระดับใหม่และโลกคงไม่สามารถมองข้ามบทบาทของพวกเขาได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้หนึ่งในกองทัพอากาศที่ควรจับตาอย่างยิ่งในศตวรรษนี้คือกองทัพอากาศของอิหร่านกับฝูงบิน J หนึ่งศูนย์สี่ ที่พร้อมทะยานขึ้นฟ้าและเขียนหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมแต่การสั่งซื้อเครื่องบิน J สิบ C จำนวนมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือความสามารถในการรบเท่านั้นหากแต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของอิหร่านต่อบทบาทของตนเองบนเวทีโลกจากอดีตที่ถูกกดดันถูกปิดหลอมและจำกัดความสามารถทางทหารวันนี้อิหร่านกำลังใช้ยุทธศาสตร์พันธมิตรใหม่เพื่อเปิดประตูสู่ยุคแห่งความมั่นคงและ ความภาคภูมิใจทางการทหารอีกครั้งผู้เชี่ยวชาญบางรายกล่าวว่าความร่วมมือระหว่างจีนและอิหร่านในครั้งนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะหากความสำเร็จของ J หนึ่งศูนย์สี่ ในฝีหอร่านเป็นที่ประจักษ์ในสนามจริงก็เป็นไปได้ว่าทั้งสองประเทศจะขยายข้อตกลงด้านความร่วมมือไปถึงการพัฒนา เทคโนโลยีร่วมกันเช่นโดรนติดอาวุธ ยู เอ วี ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือหรือขีปนาวุธพิสัยไกลการเลือกใช้ J สิบ C ยังทำให้อิหร่านสามารถสร้างความได้เปรียบในเชิงจิตวิทยาเหนือประเทศคู่แข่งในภูมิภาคเพราะนี่ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาแต่คืออาวุธแห่งการแสดงเจตจำนง เครื่องหมายแห่งการไม่ยอมแพ้และการกลับคืนสู่เวทีการเมืองระหว่างประเทศในฐานะประเทศที่มีพลังในตัวเองไม่ต้องอิงใครและพร้อมจะยืนหยัดเพื่อผลประโยชน์ของตนเองหลายประเทศในตะวันออกกลางยังคงต้องพึ่งพาอาวุธจากตะวันตกซึ่งมักมาพร้อมเงื่อนไขทางการเมืองที่ยุ่งยากอิหร่านในทางกลับกันกล้าท้าทายระบบเดิมด้วยการพึ่งพาพันธมิตรที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม เอ็น เอ ที โอ แต่มีศักยภาพทางเทคโนโลยีและไม่มีข้อจำกัดทางการเมืองแบบเดิมๆนี่อาจเป็นโมเดลใหม่ขององค์การจัดหายุทโธปกรณ์สำหรับประเทศที่ต้องการความเป็นอิสระเต็มรูปแบบการฝึกนักบินสำหรับฝูงบินใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่อิหร่านให้ความสำคัญอย่างมากตามรายงานจากแหล่งข่าววงในอิหร่านได้จัดตั้งศูนย์ฝึกเฉพาะกิจที่ทันสมัยพร้อมกับเชิญผู้เชี่ยวชาญจากจีนมาร่วมถ่ายทอดความรู้ในการควบคุมเครื่องบิน J สิบ สูงให้กับนักบินอิหร่านโดยมีการตั้งเป้าว่าจะฝึกนักบินได้มากกว่า สามร้อย คนภายในเวลา สอง ปีเพื่อรองรับฝูงบินใหม่นี้โดยเฉพาะอีกด้านหนึ่งความสามารถของขีปนาวุธ PL สิบห้า ที่ติดตั้งบน J สิบ C ก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในแวดวงการทหารอย่างมากด้วยพิสัยการยิงที่มากกว่า สองร้อย กิโลเมตร และระบบนำวิถีแบบ Active Radar Seeker ทำให้ PL สิบห้า สามารถล็อกเป้าและโจมตีศัตรูได้แม้ในสภาวะที่ถูกรบกวน ด้วยสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์หรือในสนามรบที่ซับซ้อนสำหรับประเทศที่ถูกคว่ำบาตรมานาน อย่างอิหร่านความสามารถเช่นนี้ไม่ใช่ เพียงทางเลือกแต่คือความจำเป็นเพราะต้องสามารถป้องกันตนเองได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใครและเมื่ออิหร่านมีเครื่องบินเช่น J หนึ่งศูนย์สี่ ไว้ในครอบครองมันเท่ากับว่าอิหร่านได้ปลดล็อกข้อจำกัดด้านพลังอากาศอย่างสมบูรณ์แบบสิ่งที่น่าสนใจคือเสียงตอบรับจากฝั่งประชาชนชาวอิหร่านซึ่งส่วนใหญ่แสดงความภาคภูมิใจที่ประเทศได้กลับมายืนหยัดด้วยเท้าแห่งตนเองอีกครั้งมีรายงานว่าการประกาศสั่งซื้อ J สิบ C ถูกนำเสนอในสื่อของรัฐอย่างแพร่หลายพร้อมกับวิดีโอจำลองการใช้งานและการประเมินศักยภาพของฝูงบินใหม่นี้อย่างละเอียดเพื่อกระตุ้นขวัญกำลังใจของประชาชนและส่งสัญญาณถึงประชาคมโลกว่าพวกเขากลับมาแล้วและในมุมมองของนักวิเคราะห์หอทางทหารสากลต่างเริ่มจับตาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหากอิหร่านสามารถปรับใช้ฝูงบิน J สิบ C ได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วพวกเขาอาจกลายเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีทางทหารในภูมิภาคและเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นๆที่ต้องการหลุดพ้นจากอิทธิพลของชาติตะวันตกโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งพหุขั้วอย่างชัดเจนและการเคลื่อนไหว ของอิหร่านในครั้งนี้อาจเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่บ่งบอกว่าโลกไม่ได้มีเพียงคู่เดียว อีกต่อไปการปฏิเสธที่จะถอยการกล้าที่จะลุกขึ้นยืนด้วยอาวุธและเทคโนโลยีใหม่คือ การนิยามใหม่ของคำว่าอธิปไตยในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของ องค์การซื้อขายหรือการเสริมเขี้ยวเล็บทางทหารแต่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทาง ยุทธศาสตร์ที่โลกจะต้องจดจำอิหร่านไม่ได้ กลับมาอย่างเงียบๆแต่กลับมาอย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวพร้อมกับฝูงบิน J หนึ่งศูนย์สี่ ที่พร้อมจะปกป้องน่านฟ้าทวงคลื่นศักดิ์ศรี แล้วปลุกให้โลกรู้ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้ เสียงจากประชาชนอิหร่านแสดงความภาคภูมิใจ สื่อรัฐนำเสนอภาพจำลองการรบของ J หนึ่งศูนย์ C พร้อมบทวิเคราะห์เต็มรูปแบบเพื่อปลุกขวัญและส่งสารถึงโลก พวกเขากลับมาแล้ว นักวิเคราะห์สากลต่างจับตาดูหากอิหร่านสามารถใช้งานฝูงบินนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาอาจกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางทหารของภูมิภาคและแรงบันดาลใจให้กับชาติอื่น ๆ ที่ต้องการหลุดพ้นจากอิทธิพลตะวันตก โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความหลากหลายของอำนาจ มัลติโพลาริตี้ และการเคลื่อนไหวของอิหร่านครั้งนี้ คือหลักฐานว่าโลกไม่ได้มี คู่เดียว อีกต่อไป การไม่ยอมถอยการลุกขึ้นพร้อมเทคโนโลยีใหม่นี่คือการนิยามใหม่ของคำว่าอธิปไตยแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่มันคือการปฏิวัติทางยุทธศาสตร์ที่โลกจะต้องจดจำ อิหร่านไม่ได้กลับมาเงียบๆแต่กลับมาอย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว พร้อมฝูงบิน J หนึ่งศูนย์ C ที่พร้อมปกป้องน่านฟ้าฟื้นฟูศักดิ์ศรีและส่งสารไปยังโลกว่า